รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราอยู่กับเนื้อหาของหมวดพลังงานอยู่บ่อยครั้งค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็ได้คำตอบว่าพลังงานที่จะเป็นตัวเลือกเนี่ยนะคะ ต้องเป็นพลังงานที่มีประสิทธิภาพ ราคาเข้าถึงได้ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พูดง่ายๆคือต้องเป็นของดีราคาถูก อันนี้ไม่ทราบเห็นด้วยไหมคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเราอยู่กับดร.นนท์นะคะของบริษัทบริษัทหนึ่ง ชื่อว่าบริษัท NUOVOPLUS บริษัทนี้เข้าใจว่าผลิต Battery ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องนะครับ แต่ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด เพราะจริงๆแล้วเราทำมากกว่าการผลิต Battery ครับ เราดูแลทั้ง Battery value chain เลยนะครับ ให้กับอุตสาหกรรมไทย
ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดตรงนั้นขออนุญาตถามนิดนึงนะคะว่าบริษัทนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
เกิดมาจากหน่วยธุรกิจหนึ่งของกลุ่มปตท.นะครับใน GPSC ที่ดูแลเรื่อง Battery แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยประเทศเราเริ่มก้าวสู่พลังงานสะอาดมากขึ้น เราก็เห็นว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันจะต้องเติบโตอีกเยอะในมุมที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาดเนี่ยมันจะไม่ใช่ Battery แบบที่เราคุ้นเคยกันเป็น Battery ก้อนเล็กๆที่หยิบมาปุ๊บใส่เข้าไปในอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ใช้งานได้เลย แต่ Battery พวกนี้มันจะต้องมีการเรียกว่าใช้งานด้าน engineering support หรืองานด้านวิศวกรรมนะครับเอามาทำยังไงก็ได้ให้มันใส่ลงไปในอุปกรณ์อย่างเช่นถ้าเกิดเราวาดภาพ1รถยนต์1คันเนี่ย Battery ที่จะอยู่ในรถเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่หยิบวางแล้วใส่ได้มันต้องการวิศวะทั้งทางฝั่ง Battery วิศวะทางฝั่งรถยนต์เนี่ยมาคุยกันเพื่อทำยังไงก็ได้ให้ Battery เนี่ยลงไปใส่อยู่ในรถแล้วมีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ย NUOVOPLUS เราก็ให้บริการด้านนี้กับลูกค้าด้วยเพื่อความมั่นใจกับลูกค้าว่าเอา Battery เราไปแล้วเนี่ยจะใช้งานได้ดีจริงๆการที่เราต้องการจะสร้าง Net Zero ให้เกิดขึ้นได้ในประเทศไทยนะครับมันก็คือทำยังไงก็ได้ให้การใช้พลังงาน มีประสิทธิภาพที่สุด ปลดปล่อยคาร์บอนน้อยที่สุดที่เรามองถึงเรื่องนี้เนี่ยเราจะแบ่งเรียกว่าแบ่งประเทศไทยเป็น3กลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ C&I ก็คือ Commercial and Industrial นะครับกลุ่ม Residential บ้านเรือนแล้วก็กลุ่ม Transportation ก็คือยานยนต์3กลุ่มนี้ Battery ของเราอะเข้าไป support ได้ทั้ง3กลุ่มอย่างในโรงงานอุตสาหกรรมถ้าเกิดเขาติดโซล่าเขาก็ใช้ได้แต่ตอนกลางวันที่มีแดดการเอา Battery เข้าไปใส่ได้ทำให้โรงงานที่อยากใช้พลังงานสะอาดเนี่ย ใช้ ไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานสะอาดได้เต็มที่มากขึ้น ในบ้านเรือนก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดคุณติดโซลาร์เซลล์เหมือนกันบางที ตอนเช้าคุณไม่ได้อยู่บ้านออกไปทำงานอย่างเงี้ย โซลาร์เซลล์ที่คุณติดไว้ก็จะ ผลิตไฟออกมาแล้วก็หายไปแต่ถ้าคุณมี Battery เนี่ยก็เท่ากับว่าคุณจะเก็บ Battery นั้นแล้วก็ใช้งานตอนกลางคืนนะครับอย่างเช่นที่กลุ่มปตท.ไปทำให้ก็คือพวกชุมชนบนดอยอย่างเช่นบนอมก๋อยอย่างเงี้ยครับมีไฟใช้ไม่สม่ำเสมอนะครับจุดสำคัญจุดหนึ่งที่มีคืออนามัยเขาจะมีตู้เก็บวัคซีนวัคซีนเราทราบกันอยู่แล้วว่ามันต้องเก็บที่อุณหภูมิเย็นถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีไฟเนี่ย วัคซีนเสียเราก็เลยเอา Energy Storage เนี่ยพร้อมไปกับ Solar PV เนี่ยไปติดตั้งให้เขา ในภาคยานยนต์ก็เห็นชัดแล้วแหละว่า ยานยนต์ทุกวันนี้มันกำลังเปลี่ยนไปเป็นยานยนต์ไฟฟ้าส่วนสำคัญคือ Battery เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมี Battery ที่เข้าถึงได้ที่คุณส้มเช้งบอกตั้งแต่ต้น มันก็จะทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ราคาถูกลงสุดท้ายแล้วผู้บริโภคเนี่ยก็จะเข้าถึงได้ในราคาที่ลดลงนะครับเพราะว่าเราผลิตในประเทศ
อันนี้คือสิ่งที่ประเทศไทยกำลังไปเลยนะ ต้องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาค
ถูกต้อง
ดังนั้นแสดงว่า NUOVOPLUS ก็จะกลายเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ขับเคลื่อนภารกิจเรื่องนี้ของประเทศไทยด้วย
อย่าเรียกว่าฮีโร่ดีกว่าเรียกว่าเราพยายามอย่างเต็มที่นะครับเราเห็นแล้วแหละว่าโลกไปทางนี้ เราทำเรื่องนี้เพื่อให้ประเทศไทยคงความสามารถในการแข่งขันในการเป็นศูนย์กลางผลิตรถยนต์รวมไปถึงสร้างสิ่งแวดล้อมดีๆให้กับคนรุ่นต่อๆไปด้วยเรียกว่าเป็น ความมุ่งมั่นที่คนในกลุ่มปตท.ทุกคน ต้องการจะก้าวไปให้ถึงครับ
เยี่ยมเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สิ่งที่ปตท.ทำก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปสอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศ และเชื่อมั่นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ประเทศไทยของเราเดินไปข้างหน้าได้อย่างดีๆ และไปอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
Amarin Tiwi.